เวทีอีสานอีสาน เวทีอีสาน
ได้ยินเสียงฟ้าฮ้อง ข้ามผู้พานมาเหือน ฟังเสียงฝนสะอื้น ฟังเสียงลมพัดอู ป่านเสียงสู้ ห้องสั่ง แฟน ห้องสั่งแฟน ละนา แดนแผ่นดินอีสานอยู่ยั่งยืนนานแต่การก่อนมา แม่คงกอดแคว้นไทยเฮาตุกคอยตุเจ้าลุงป้านาอาพริกเฮือนเหนือละอันว่าเกลือเฮือนใต้เพิ่งผ้าใส่ละข้าวน้ำตามปลาข้าวน้ำโอยข้าวน้ำตามปลา มวนซืนโฮแซวแม่นแล้วอีสานพื้นดินกันดารละแห่งโหยโรยราแต่ใจของคนบ่มนบ่มองตุ่มอายตุ่มน้องที่ลึกตึกนาน้ำอกน้ำใจละแขกไปไทยมาตอนรับเหมือนว่าเราเป็นพี่น้องซุ่มแสงพี่น้องโอดพี่น้องซุ่มแสง จากเทือกเขาไกลไหลมาบ่สูญคือสายน้ำมูลบ่เคยเหือดแห้งน้ำชีน้ำเปล่าน้ำพองน้ำเลยน้ำกำแม่เอ๋ยสูงเย็นทุกแห่งเสียงแคนเสียงซอละอ่อนอ้อยอ้อยอ้อยยิงซ้ำอ้อยฟังแล้วมีแหงดอกกูดอกจานละบานเบ่งยวนเยาดอกก กะเล่าละดอกคาสะแบงบ้านเฮาเมืองเฮา แต่เก่าแต่ก่อนเป็นตาอ่อนซ้อนอยู่ดีมี แหง โอ้ยแต่มาบัดนี้ปล้นจี้กันหลายข้าวของวัวควายละบ่ได้ปล่อยจากแหล่งเป็นจังใดนอ อีพ่ออีแม่หากินรอแร่ละขาดข้าวขาดแกงเสียงลำกะบ่แน่นเสียงแคนกะบ่หวานลำนำอีสานมาแห้งโหยโรยแรงฟังเสียงเพลงนี้จงอยู่ดีมีแหงชื่นบานทุกแห่งเถิดพี่น้องหมู่เฮา พี่น้องโลดพี่น้องหมู่เฮา พี่น้องโลดพี่น้องหมู่เฮา ขอบคุณครับ ซอยถามหัวใจเจ้าให้อายแน่ ว่ายังแค่ ยังเหลือหักอยู่แค่ไหน กับเขาคนนั้น ที่รับเข้ามาเบียดอายเป็นแค่ช่วงเพลอหัวใจ หรือคิดมากไปกว่านั้น อยากให้หัวอายเดือดร้อนใจ มันรับบ่ได้ที่เห็นเขามาเกี่ยวพัน ทั้งน้อยใจเขา ทั้งอายสายตาชาวบ้าน บ่อยากให้ทิ้งไว้นาน รบกวนเจ้าตัดสินใจ สิให้เขาไป หรือว่าให้อายเจ็บเลือกคนมีคะแนนเก็บ หรือว่าคนมา ใหม่ ถ้าให้เขาอยู่ ก็แปลว่าอายต้องไป หักมาโซลมโซตายคืออายคงมีน้ำตา ขาดเจ้าเขาคงบ่เจ็บปานใด อดีตบ่หลายทำใจคงบ่หนักหนา แต่อายคนนี้ บ่ตายก็คงเป็นบ้า เพราะหากที่ให้แก้วตา มีค่าเท่าลมหายใจ
ในวันนี้ก็คงค่อนข้างจะทำได้ดีนะครับทำได้ใกล้เคียงกับมืออาชีพมากๆนะครับ แต่ว่าข้อที่น่าจะกลับ เอาไปปรับปรุงนะครับถ้าเกิดเข้าในรอบลึกๆหรือว่าในเวทีต่อไปหรือยังไงนะครับในเรื่องของการขึ้นมาร้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวทีที่ประกวดหรือเวทีที่ร้องตามงานหรืออะไรก็ตามนะครับก่อนที่จะขึ้นทำการร้องเนี่ยก็ควรจะวอร์มเสียงกันก่อน นะครับไม่รู้ว่าน้องได้วอร์มเสียงข้างล่างก่อนจะขึ้นเวทีไหม <laughs> ได้ไหม
ก็นิดนึงครับ
นิดนึงนะครับถือว่าไม่พอนะครับต้องใช้เวลากับมันตรงนี้เยอะนิดนึงเหมือนนักกีฬานะครับถ้าใครจะไปเล่นกีฬาเตะฟุตบอลหรือวิ่งหรือทำอะไรสักอย่างนะครับเขาก็ต้องมีการคลายกล้ามเนื้อมีการวอร์มนะครับเราก็เหมือนกันครับจะเข้ามาร้องบนเวทีก็ต้องมีการวอร์มเสียงด้านล่างก่อนมันจะทำให้ ร่างกายของเราเนี่ยผ่อนคลายวันนี้ผมมองว่าบางทีเราวอร์มไม่ถึงเนี่ยมันจะมีเรื่องของการควบคุมอารมณ์ด้วยแล้วเรื่องอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของการร้องของเรานะครับเราจะร้องเป็นลักษณะของการจีบคำเยอะ นะครับเป็นห่วงรูปปากสวย ทำให้เสียงเราออกมาไม่เต็ม อาจจะด้วยเรื่องของเราดัดฟันมาด้วยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราดัดฟันอย่างเงี้ย ทำความคุ้นเคยกับมันซะนะครับถือว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเราซะจะทำให้เรากล้าที่จะอ้าปากกล้าที่จะเปล่งเสียงให้มันชัดเจนกว่านี้คือเรามีเนื้อเสียงที่ดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเรายังใช้ไม่เต็มที่เพราะว่าอาจจะโดนอะไรยึดอะไรต่างๆนานานะครับเนี่ยพอตรงนี้ตามมาก็คือเรื่องของการ control เสียงไม่อยู่ ขึ้นสูงหนูเพี้ยนเลยครับ นะครับเพราะฉะนั้นกลับไปฝึกเรื่อง การควบคุมอารมณ์บนเวทีแล้วก็วอร์มให้เยอะๆก่อนที่จะขึ้นเวทีนะครับขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณครับ
เวทีอีสานอีสาน เวทีอีสาน